ไปไปก็เป็นบาระที่จะแนะนํานในการเจริญพระกรรมฐานแต่ว่าวิธีปฏิบัติมโนยิทธิจะอธิบายตอนหลังในตอนนี้ก็ขอพูดส่วนที่ยังค้างก็งอยู่ก่อนแต่ว่าก่อนที่พูดเรื่องอื่นทั้งหมดตามแนวการปฏิบัติพื่อกรรมฐานเดียวต,ตามที่พระเจ้าทรงตัดปเป็นในมบริการโูตร ท่านบอกว่าก่อนจะทำอะไรทั้งหมดให้ทุกคนแผ่เมตตาจิตไปในโลกทั้งปวงนั่นหมายความว่าในโลกนี้ใครจะอยู่ที่ไหนก็ตามเราคิดว่าเราจะเป็นมิตรที่ดีของคนแสัตว์ทั้งโลกเราจะไม่เป็นศัตรูกับใครตั่นคือเมตตาแล้วก็ิที่สองตนนุนา เราจะมีความสงสารถ้าไม่เกินมีสัยที่ใครมีทุกเราจะช่วยได้เราจะช่วยให้คนทุกถ้าทุกคนตั้งใจอย่างนี้อารมณ์ใจจะเป็นสุขตอนนี้ไปก็ขอแนะนำะยานท้งจัดยานแปดที่ค้างอยู่เมื่อวานนี้ก็มาติดอยู่ที่เจโตริย,ยานอาญาโยมือลงไม่ต้องไม่ต้องสมือนะิยมนะทจ,จะเมื่อยมากเวลามาก นั่งสบ,บายคำา่่ยานแปดนั้นในช่วงแรกนี่เขาบอกให้ทราบว่าจะอธิบายเรื่องยานต่างๆก่อนพอถึงเวลาจะได้อธิบายเรื่องการปฏิบัติมโนยิทธิคำา่่จุตูปปาดยานหมายถึงยานที่รู้ใจคนอื่นอันนี้มีความสำคัญกับนักปฏิบัติมาก เพราะว่าก่อนที่เราจะรู้ใจคนอื่นเราก็รู้ใจของเราเองซะก่อนสำหรับใจที่เราจะพึงรู้ในวิสุทธิมรรคท่านบอกว่ามีลักษณะหกอย่างแต่ได้ว่าในที่นี้จะขอเอาย่อมาเลือแค่สามอย่างที่หกอย่างของท่านหมายถึงว่าอารมณ์ใจมีจิตสีดำสีดำมากหรือดำจางแดงมากรด้แดงจางขาวมากรือขาวจางอย่างนี้เป็นต้น ก็จะเว้นไว้เอาเหลือแล้สีดำสีแดงสีขาวถ้าอารมณ์ใจสีดำหรือเทาก็แสดงว่าจิตของบุคคลน,นั้นมีทุกข์ถ้าอารมณ์ใจสีแดงหมายถึงคนนั้นมีอารมณ์เป็นสุขจากได้สิ่งของเข้ามาถ้าอารมณ์ใจสีขาวหมายถึงว่าจิตใจเปอุเบิดขาวางเฉยว่างจากสุขว่างจากทุกข์มีจิตใจสงัดไม่รมสบาย นี่หมายถึงสีของคนธรรมดาตอนนี้สำหรับท่านพุทธบริษัทที่เคยเจริญมโนยิธิได้แล้วก็จงเอาใจของเราทำใจให้ขาวสะอาดเป็นอย่างตำ่ำและโดยเฉพาะอย่างยิ่งแค่ขาวสะอาดเมันก็ยังไม่พอเพราะว่ามันยังไม่ใช่ใจของผู้ทรงฌานแค่ขาวสะอาดก็ดีแค่แดงก็ดีแค่ดำก็ดี เป็นกำลังใจของปูถุชนที่ถ้าเป็นกำลังใจของผู้ทรงฌานมันจะมีเป็นแก้วคลุมรอบรอบหัวใจถ้าเป็นฌานสี่ก็จะเป็นแก้วใสในใจทั้งดวงฉะนั้นนักปฏิบัติจะพยายามจับอารมณ์ของใจขับกิเลสให้ออกจากจิตคำไม่กิเลสตัวนี้ก็คือนิวรณ์ ไม่ให้มันเข้ามายุ่งกับใจให้ใสสะอาดเป็นแก้วนี่สำหรับนักสมถะภาวนาถ้านักเจริญวิปัสนาภาวนาก็พยายามขับใจให้แพร่พาไประยบรอบดวงใจถ้ารอบรอบบางบาๆย่านี้ถือว่าเป็นขจิตเข้าถึงวิปัสนาญาณเบื้องต้นยังไม่เป็นพระอริยเจ้าแต่ว่าถ้าจิตใสเป็นแก้วถือว่าอารมณ์เบลเบคขายาณ อย่างนี้ถือว่าจิตใจของเราเริ่บสะอาดจิตทรงตัวถ้าจิตใสเป็นแก้วธรรมดาเป็นชานสีเวลานั้นจิตจะมีเฉพาะเอกคตารมณ์บอบเขาคือจิตจะมีอารมณ์เป็นหนึ่งแล้วก็มีการวางเฉยไม่เนื่องกับอะไรทั้งหมด <c oughs> การรู้จิตใจของเราแบบนี้เป็นประโยชน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาตื่นขึ้นมาเช้า จะต้องรีบชำระจิตก่อนในนักปฏิบัตินะอันดับแรกแผ่เมตตาจิตเป็นจักรวาลทั้งปวงก่อนคิดว่าเราไม่เป็นศัตรูกับใครและราการที่สองจะมีความสงสารตั้งใจคิดว่าคนก็ดีใส์ก็ดีในโลกนี้ถ้ามีความทุกข์ถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะพึงช่วยได้เราจะช่วยให้มีความสุข ถ้านั้นเป็นเศษเกินวิสัยที่เราช่วยไม่ได้เราคิดว่าถ้าโอกาสมีเราจะช่วยอย่างนี้จิตใจก็สะอานหลังจากนั้นก็ระงับนิวรณ์ห้าราการเครื่อหนึ่งอารมณ์พอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมบับสัมผัสระหว่างเพศตอนนี้ต้องตัดทิ้งไปโชคราวรายการที่สองอารมณ์ไม่พอใจรายการที่สามความง่วง <c oughs> รายการที่สี่อารมณ์ฟุ้งซ่านเกินไปรายการที่ห้าสงสัยในผลของการปฏิบัติทั้งห้ารายการนี้เวลานั้นเราตัดตัดหมดทำอารมณ์เฉยเฉยแล้วก็ตั้งใจหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกแล้วภาวนาตามทางภาวนาก็ได้พิจารณาก็ได้แล้วก็ต่อน,นั้นไปก็พยายามสังเกตจิต ถ้าทุกคนสามารถชำระจิตให้ใสสะอาดเป็นแก้วเวลาเช้าทุกวันจิตของท่านจะมีการทรงตัวในฌานต่อไปเมื่อเวลาเช้าตื่นใหม่สามารถชำระเป็นแก้วได้ต่อไปเวลากลางวันทํางานเหนื่อยๆก็ลองสังเกตใจหยุดจากงานนิดหนึ่งสังเกตจิตทันทีว่าเวลานี้จิตเรามีสีอะไรถ้ามีจิตสีดำใช้ไม่ได้เป็นจิตเลว ถ้ามีจิตสีแดงเพราะการยินดีที่วัตถุก็ยังใช้ไม่ได้ติดวัตถุเกินไปถ้าจิตสีขาวธรรมดาไปสีขาวปกติก็ถือใช้ไม่ได้เป็นจิตของปุถุชนเกินไปถ้าบังเอิญจิตใสสะอาดได้ทุกขณะทุกเวลาที่เราต้องการเราก็ภูมิใจได้ว่าการทรงสมาธิาเขามีผลถ้าความจริงเวลาทำกลางวันไม่ต้องนั่งขัดสมาธินึกถึงจิตตามธรรมาธรรมดา ตอนนี้เจโตรวยานถ้าทำจิตของเราใสาสะอาดถึงที่สุดแบบนี้แล้วก็เพึงทราบว่าถ้าเราต้องการรู้ใจของคนอื่นจงคิดว่าเราจะรู้ได้แค่กำลังใจของเราทรงตัวอยู่ในคุณธรรมอย่างนั้นนั่นหมายความว่าจิตของเราสามารถทรงอยู่ขั้นปฐมฌานเราก็ารู้คนอื่นได้แค่ปฐมฌานฌานที่สองรู้ไม่ได้ ถ้าเราได้ชานสี่ก็รู้คนอื่นได้แค่ชานสี่เลยกว่านั้นเรารู้ไม่ได้ถ้าเราเป็นพระอริยะเบื้องตน้นก็สามารถรู้แค่ของเรารงความว่าถ้าเรารู้ได้แค่ไหนเราได้แค่ไหนรู้เขาได้แค่นั้นถ้าเกินไปไม่เห็นตอนนี้อยากใจเห็นจริงๆก็จง่าใช้กําลังใจของเราโดยเฉพาะอันดับแรกขับกําลังใจของเราให้ใสสะอาดจริงๆเสียก่อน หลังจากนั้นก็ใช้กําลังของมโนวิธิคือพิญญาขึ้นไปเฝ้าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรงแล้วตัดกําลังใจความรู้สึกอย่างอื่นว่าคนนั้นดีคนนี้เลวคนนั้นได้อย่างนั้นคนนี้ได้อย่างนี้ตัดทิ้งไปทำกําลังใจเป็นเบิดขาคือวางเฉยหลังจากนั้นก็ทูลถามพระพุทธเจ้าตรงว่าบคุคคลคนนี้ จะมีกำลังสมาธิขั้นไหนจะมีฌานสมาบัติขั้นไหนจะมีความเป็นพระอริยเจ้าขั้นไหนขอเห็นใจเขาบคุคคลคนนั้นจะขอ้พระองค์บอกด้วยอย่างนี้เราจะเห็นจิตเขาชัดเจนแจ่มใสต่ตางตามคุณธรรมที่เขาทรงอยู่แล้วก็สามารถจะรู้ได้จากการบอกของท่านว่าเขาทรงอารมณ์ใดๆอยู่นี่การรู้จิตมีประโยชน์อย่างนี้ ถ้าหากว่าท่านทุกคนสามารถได้เจโตวิะยา,ยานทำจึงคล่องพอได้ยินชื่อคนได้ยินชื่อสัตว์จะรู้ได้ทันทีว่าท่านผู้นี้ทรงอารมณ์อยู่ขั้นไหนขั้นปุถุชนคนที่หนาแน่นประดกิเลสในหมายความวาจิตจะดำธรรมดาจิตจะแดงธรรมดาจิตจะขาวธรรมดาถ้าท่านผู้ทรงฌาน ถ้าฌานต่ำก็จะมีจิตเป็นแก้วรอบตัวบางๆถ้าหากว่าท่านได้ฌานั้านสองก็จิตเป็นแก้วรล้ลึกลงไปประมาณห้อร์เซถ้าหากว่าฌานั้งนสามจิตจะเป็นแก้วเกือบทั้งดวงจะมีการเป็แกนนิดหน่อยถ้าได้ชานสี่จริงๆจิตจะใสสะอาดเป็นแก้วทั้งหมดถ้าหากว่าเป็นนักเจริญวิปัสสนาญาณแต่ยังไม่ได้เป็นโสดาบัน รอบรอบกำลังจิตจะแผวพราวบริยบสวยสดงดงามถ้าเป็นมัศวดาบันแล้วกำลังจิตความแผวพราวของท่านคนนั้นจะลึกขึ้นไปประมาณ25เปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นพระสีธาคามีความแผวพราวจะลึกลงไปประมาณ50เปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นพระนาคามีความแผวพราวจะลึกเต็มดวงแต่ว่ามีแกงข้างในเล็กน้อยส่วนมากเป็นแกนแดง ถ้าเป็นพระหันจริงๆจิตใจของท่านบนนั้นจะแปลว่า,าเป็นประกายพึกและจะขยายเป็นดวงใหญ่นี่เป็นกำลังใจพระหันนี่ถ้าเรารู้เจโตวิญญาณมีคุณประโยชน์อย่างนี้ต่อไปก็เป็นปุเพนิวาสานุสติยานปุเพนิวาสานุสติยานคือการอนุตตชาติได้สาหรับจุตูปป,ปาจะเ,เจโตริยานนั้นถ้าเราขับกํบลาลังใจแบบนี้ระจิตเราก็สะอาด เเป็นึงขั้นฌานโลกีที่เป็นภริยะตอนสามขั้นตําดับพระรู้ใจไม่ขับง่ายกิเลสถ้าได้เจโตวิยาญาณเนี่ยขับกิเลสง่ายต่อไปก็เป็นปุพเพนิวาสานุสติญาณคือการระลึกชาติได้การระลึกชาตินี่ต้องทําให้คล่องเหมือนกันให้นู้รู้ได้ทันทีทันใด เห็นคนประเภทนี้เราให้มีความรู้สึกว่าเราเคยเกิดเกิดเป็นคนอันดับนี้บ้างไหมถ้าเกิดมาแล้วกี่ครั้งเขาดูภาพเท่านั้นภาพในหมายความเป็นตัวบุคคลและมีรูปร่างหน้าตาแบบไหนเราจะรู้ทันทีถ้าเห็นสัตว์ประเภทนี้เราคิดว่าเราเคยเป็นสัตว์ประเภทนี้บ้างไหมถ้าเคยเกิดขอเห็นภาพนั้น <c oughs> อย่างนี้เป็นต้น เห็นคนรวยแล้วก็อยากจะทราบว่าเราเคยรวยไหมเห็นคนจนแล้วก็ทราบทรา,าอยากจะทราบว่าเราเป็นคนจนมาไหมก็รวมความว่าเราจะทราบได้ทุกอย่างื่อทราบได้แบบนี้ต่างกำลังของปุกไฟในวาสา,านญาณสคลลกชาติก็เป็นเหตุให้เราไม่มัวเมาในชีวิตมีความรู้สึกตัวตามความเป็นจิงวาการเกิดทุกครั้ง บางครั้งก็มีความร่ำรวยมีความสุขในทรัพย์สมบัติแต่ว่าความทุกข์ในความเป็นอยู่ของคนเหมือนกันหมดคือมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความแก่ขึ้นมาทุกวันในท่ามกลางขณะที่ทรงตัวอยู่ก็มีการป่วยไข้ไม่สมบายมันก็ทุกข์และมีการพัดพลาดจากของรักของชอบใจมีความปรารถนาไม่ค่อยจะสมหวังมีความตายในสุดเหมือนกันหมด เกิดเป็นคนจนก็แก่ก็ป่วยก็พัดพลาดจากของรกักของชอบใจก็ตายเกิดเป็นคนรวยก็รู้จักแก่รู้จักป่วยพัดพลาดจากของรกักของชอบใจก็ตายมีฐานะใหญ่ก็เหมือนกันมีฐานะ,นะเล็กก็เหมือนกันตรงความเราก็จะมองเห็นว่ากายเกิดการตายจะเป็นของไร้ประโยชน์มันเต็มไปด้วยความทุกข์ชาตินี้เราเกิดเป็นคนเราก็ทุกข์ ถ้าชาติหน้าเราไปเกิดเป็นคนอย่างนี้เราก็ทุกข์อีกทุกข์แล้วมันก็ตายตอนนอกจากการเกิดเป็นคนเราก็ต้องใช้ปุบเพนิวาสามัญญาในชาติถอยหลังว่าก่อนที่เราจะมาเกิดครั้งนี้เราเคยเกิดเป็นสัตว์นรกบ้างไหมเคยเกิดขุมไหนบ้างขุมละกี่ครั้งขอดูภาพอย่างนี้จะเห็นชัด แล้วต่อไปถ้าเห็นอยางนั้นแล้วก็ขอดูภาพต่อไปว่าก่อนที่จะลงนรกนี่เป็นการดูถอยหลังเราเองเราเกิดเป็นคนมีฐานะเป็นยังไงทําบาปประเภทไหนบ้างจึงจะลงนรกขมนี้ภาพนั้นก็จะปรากฏมันไม่ใช่ภาพประเภทเขียงที่ข้างฟานะเป็นการสแสดงออกอย่างจริงจังในภาพนั้นขณนะที่เราเถเยทุกขเวทนา ถ้าเป็นถ้าสามารถทําอย่างนี้ได้เราก็จะมีความสุขใจอยู่จุดหนึ่งคิดว่าขึ้นชื่อว่าความชั่วประเภทนี้ที่ทําให้เราต้องตกนรกเราจะไม่ปฏิบัติต่อไปอีกเราจะปฏิบัติเฉพาะจุดขึ้นความดีหลังจากนั้นแล้วก็เดินหน้าต่อไปถอยหลังเข้าไปอีกว่านอกจากจะตกนรกแล้วเราเคยเกิดบนสวรรค์บ้างไหม เคยเกิดเป็นเทวดาชั้นไหนบ้างเคยเกิดเป็นนางฟ้าชั้นไหนบ้างเคยเกิดเป็นพรหมบ้างไหมอย่างนี้ภาพเก่าๆของเราจะก็จะปรากฏเคยเกิดเป็นผู้หญิงเคยเกิดเป็นนางฟ้าบ้างผู้ชายเคยเกิดเป็นเทวดาบ้างทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเคยเกิดเป็นพรหมบ้างแล้วก็ถอยหลังไปดูกฎโค้งรมความดี ว่าก่อนที่จะมาเกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นนางฟ้าเกิดเป็นเทวดาเป็นพรหมนี้เราทําความดีอะไรไว้ไอ้ความดีประเภทนั้นจะส่งผลให้เรามีความสุขเมื่อเราถอยหลังเข้าไปทราบตามนี้แล้วอารมณ์ใจก็จะไปสุขเราคิดว่าขึ้นชื่อว่าสวรรค์มีความสุขเราต้องการขึ้นว่าเรนพระมโลกมีความสุขเราต้องการถึงแม้ว่าจะเป็นความสุขชั่วคราว สวัรค์ก็ดีพรมโรคก็ดีมีความสุขชั่วคราวทั้งหมดบุญวาสนาบารมีเรากลับมาทุกใหม่อย่างน้อยที่สุดเราก็พักทุกขชั่วคราวแต่ดินแดนที่มีความสุขจริงๆมีที่ไหนมีความสุขแล้วไม่ทุกต่อไปนั่นคือนิพพานในเมื่อเรารู้การเวียนว่ายตายเกิดอันเดินนาฏบุพเพเิวาสัิญางการเกิดเป็นคนมันเป็ขอไม่แน่ บางครั้งก็พัดลงอบายภูมิเป็นสัตว์นรกบ้างเป็นเปรตบ้างเป็นสุรกายบ้างเป็นสนติชันบ้างเป็นคนมีความทุกข์บ้างบางครั้งในสายบุญบรมีของเรามีความดีเป็นเทวดาบ้างเป็นนางฟ้าบ้างเป็นพรหมบ้างในเมื่อเห็นการเวีไหวใจเกิดในวัฏฏะนับชาติไปทวนอย่างนี้เราก็เบือ่อ ถ้าเบื่อในร่างกายเบื่อในความเกิดนั่นก็หมายความว่าถ้าตายจากความในคนเป็นปัจจัยเกิดนิพพานอันนี้อันนี้ได้กําลังปกปีนิวาสันติญาณุกษชาตินะเขาทุกคนทําให้คล่องตอนนี้ไปก็ถึงเวลาที่จะแนะนําการเจริญกรรมฐานในด้านของมโโยิทธิคําว่ามโมยิทธิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจ ในกวหมายความว่าเราใช้กําลังใจฤทธ์แปลเป็นฤทธิ์คือเราจะไปได้เฉพาะใจปโนยิทธิที่นี่อันดับแรกทุกคนปฏิบัติจะต้องได้ทิ่ย์กุยาญก่อนหลังจากนั้นครูก็จะแนะนําให้ปฏิบัติให้เป,ป็นสุภาพจุฬามณนีเจรีสถานพอเคลื่อนไปได้อย่างนี้ถือว่าเป็นเมื่อทิพย์กุยาญของภิญญา จากพระัุรามโมนีเจดีสถานแล้วถ้ามีกำลังใจพอก็จะแนะนำให้ไปรู้จักมิพ่านคือเป็นการเพื่อความสงสัยที่พระเจ้าทรงตรัสว่าคนเกิดมาแล้วตายแล้วมีสภาพไม่ศูนย์เกิดไปเกิดมาแล้วตายจากความเป็นคนถ้ามีจิตมีเศร้าหมองไปสูาา่ไบยภูมินรกเป็นต้นถ้าจิตพอ,องใสในดันได้เขาโกศลก็ไปสู่สุขติมีสวรรค์เป็นต้น เป็นการวิสศทแล์ในเซฟาวนโอนยีทิีนี้เราจะได้ญาณแปดอย่างถ้าทำให้กล้องขค้ืนหนึ่งที่พุยญาณเห็นผีเห็นดวนดาเห็นรกเห็นสวรรค์เห็นทุกอย่างได้ตามที่เราต้องการที่ตาเนื้อไม่เห็นปรยการที่สองจตัวปปายติยานรู้จักการเกิดและการตายของคนและสัตว์เห็นหน้าคนเห็นหน้าสัตว์ เราจะทราบได้ทันทีว่าคนคนนี้สัตว์ตัวนี้ก่อนจะเกิดเป็นมนุษย์มาจากไหนมาจากสวรรค์หรืนนอมาจากฟอมม,มมาจากนรกเป็ดเราทราบได้พอาาได้ยินชื่อคนตายเล, <c oughs> ลยเราจะทราบได้ทันทีว่าข่าวพวกนี้ตายแล้วไปอยู่ที่ไหนเพราะถ้าบังเอิญญ,ญาตเขาเราตายพวกเขาเราตายเราต้องการจะทราบก็ติดตามเขาไปเลยลูกข่าวว่าตายก็เวลานี้เขาอยู่ที่ไหนเราไปหาเขาเลย เขามีความสุขแล้วมีความทุกข์เราจะรู้เขาต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้างเราจะทราบเขาจะบอกเราให้แล้วก็ทําตามนั้นถ้าก็มีความทุกข์อยู่จะก,ก็จะมีความสุขต่อไปก็เจโตบริยา,ยานคือรู้จิตใจคนอื่นและรู้ใจเราเองด้วยต่อไปก็เป็นปุเพนิวาสามตุยานลรกชาติได้ต่อไปก็เป็น อาตีตงางนนที่ญาณรู้หุการณในอดีตถึงการข้างหนา้าจะเป็นยังไงอน,นาคตตามทยญาณรู้หุการในอนาคตอดีตกันที่แล้วมาอน,นาคตตามทยญาณรู้เการข้างหน้าและยะถาปัจจุปนังทย่ญาณรู้เวลานี้ใครอยู่ที่ไหนมีความสุขหรือความทุกข์ยะถากรรมตายานรู้จากอะไรไปเป็นเหตุข้งความสุขอะไรไปเป็นเหตุของความทุกข์ขอพูดจยด่ย่อต่อไปก็ไปวิธีปฏิบัติ การปฏิบัติที่มีผลตามนี้อันดับแรกขบันดาญายโยพุทธบริษัททุกคนอันดับแรกนะให้กําหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าให้ใจออกให้รู้อยู่ให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้ แต่ว่าการรู้ลมหายใจเข้าจะออกที่ถ้าบังเอิญลมหายใจเบาเกินไป mm. ก็อย่าเร่งรัดให้หนักเพราะถ้าไปเร่งรัดร่างกายจะเหนื่อยปล่อยไปลมหายใจจะแรงและลมหายใจจะเบาถือว่าเป็นเรื่องของลมหายใจเราไม่บังคับลมหายใจเรามีหน้าที่อย่างเดียวออยจิตเข้าไปรับทราบว่าเวลานี้ให้ใจเข้าหรือเวลานี้ให้ใจออก แล้วในช่วงนั้นต่อไปก็มีภาวนาควบคู่กไปใช้คำภาวนาสี่คำคือนะมะพะทะเวลาให้ใจเข้านึกว่านะมะเวลาให้ใจออกนึกตามมะพะทะเนื <c oughs> ่ว,ว่าอย่าอย่ารีบเกินอย่าเร่งเกินไปจะเหนื่อยนะปล่อยไปตามสบายๆร่างกายให้ใจเร็วให้ใจช้าเป็นเรื่องของร่างกาย <c oughs> ยดนยันว,ว่าเวลาให้ใจเข้านึกตามวนะมะนึกใจออกนึกตามพภาธะต่นี้การที่จะฝึกอย่างนี้อันดับแรกจะต้องได้ทิพข์คยานก่อนการภาวนานี่เวลาฝึกจริงๆครูพูดแนะนำขยายภาวนาประมาณสิบนาทีในช่วงเวลาที่ภาวนาสิบนาทีเนี่ยเขาบรรดาญาติโยมบริษัททุกคน เวลานั้นจงอยา่าอยากรู้อยากเห็นอะไรเป็นอันขาดเพราะว่าถ้าไปอยากรู้อยากเห็นเข้าจิตจะฟุ้งซ่านขณะที่ภาวนานะจิตยังไม่เป็นทิพย์ <c oughs> จิตจะมีความเป็นทิพย์ต่อเมื่อคนเขา้าเข้าแนะนําด้านพิพัฒนายานต้องรอตอนหลังต่อไปเมื่อภาวนาประมาณสิบนาทีแล้วก็จะมีคนเข้าไปดั่งกลางวงบ้าง ได้คนเขาไปนั่งขนาบบ้างแต่คนน้อยนั่งขนาวงคนมากนั่งกลางวงขณะที่คนเขาไปนั่งกลางวงให้ทราบว่าคนนั้นเขาจะเข้าไปแนะนําตอนนั้นขาบรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่รับปฏิบัติให้หยุดภาวนาทันทีเลิกภาวนาไปเลยภาวนาก็ไม่ภาวนาการรู้ลมหายใจเขาออกก็ทิ้งปล่อยใจตามสบาย แต่ว่าตั้งใจฟังเสียงของผู้แนะนำผู้แนะนำเขาจะแนะนำในการตัดกิเลสขณะที่ตั้งใจฟังเสียงของผู้แนะนำเวลานั้นจิตจะห่างจากกิเลสทีละน้อยทีละน้อยในที่สุดจิตจะขาดตอนจากกิเลสคือจิตใจไม่นึกถึงความโลภไม่นึกถึงความโกรธไม่นึกถึงความหลง จิตใจตั้งใจฟังคาแนะนำเขาวน,นั้นแะนึกตามไปด้วยอย่างนี้จิตจะว่างจากกิเลสเมื่อจิตว่างจากกิเลสอารมณ์ก็เริ่มเป็นทิพย์คำว่าทิพย์ขุยยันเขาญาติโยพุทธบริษัทอย่าลืมว่าไม่ใช่ลูกตาเป็นทิพย์คำว่ายาน,นี่แปลว่ารู้ถ้าแปลเต็มศัพท์แปลว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์ให้เชื่อความรู้สึกของใจ พอครูผู้ปฏิบัติเขาเห็นว่าจิตใจเริ่มสะอาดความเป็นทิพย์เริ่มเกิดเขาก็จะหยุดแนะนำเขาจะถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมาอยู่ข้างหน้าบ้างอย่าลืมว่าเขาถามถึงความรู้สึกยาโยงทุกบุกคคลเอาไวกันใช้ความรู้สึกเป็นสำคัญเพราะใจเป็นทิพย์แต่เวลานั้นมีความรู้สึกว่ามีให้ตอบทันทีอย่าสงสัยคือไม่ต้องกลัวผิด ความรู้สึกครั้งแรกในถูกต้องให้ตอบทันทีว่ามีถ้านก็ถามว่าท่านที่อยู่ข้างหน้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายถ้ามีความรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงก็ตอบว่าเป็นผู้หญิงมีความรู้สึกว่าเป็นผู้ชายก็ตอบว่าเป็นผู้ชายเขาถามว่าท่านผู้นั้นแต่งตัวสีอะไรเขาจะซ้อมกับมังใจถ้าเราก็บอกทัาขนาดการแต่งตัวสีสันวัฒณะก่เขา ท่นี้ความเป็นทิพย์ธรรมดายาโยมพุทธริษัท์ที่ได้กันนี่จะไม่สม่ำเสมอกันบางคนจิตสะอาดน้อยบางคนจิตสะอาดบางกลางบางคนจิตสะอาดสูงสุดถ้าเวลานั้นจิตสะอาดน้อยจะมีแต่ความรู้สึกทางใจจิตจะไม่เห็นภาพถ้าจิตสะอาดปานกลางที่เราจะกิเลสนะปานกลาง จิตมีความรู้สึกเพราะว่าจิตเห็นภาพแต่ไม่ชัดเนจนแจ่มใสถ้ามีจิตสะอาดสูงสุดจิตมีความรู้สึกเพราะว่าจิตเห็นภาพชัดเนจนแจ่มใสมากทั้งนี้ก็ขึ้นกับกําลังใจของบรรดาญาโยมพุทธบริษัทแต่ทุกคนค่อยเชื่อความรู้สึกของจิตเป็นสาคัญเมือ่อญาโยมตอบอาการทั้งสามอย่างเขาได้แล้วหลังจากนั้นครูก็จะแนะนําให้ไปพระจุลามนีเจดียสถาน ซึ่งตั้งอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงเป็นสถานที่ธรรมสกายของเทวดาและพรทั้งหมดที่ตรงนั้นบรรดาญาโยมพุทธบริษัทจะพบพระพุทธเจ้าจะพบพระหันเทวดาและพรม,มากมายเมื่อเขาํำเป็นธรรการพอสมควรแล้วถ้ากำลังใจอย่างสะอาดอย่างดีต่อไปมีความเข้มแข็งต่อไปเขาก็จะพายไปรู้จักนิพพานที่สำหรับผู้ใหม่นะ สำหรับญาติโยมเก่าๆค่อยตัดสินใจตามนี้ให้อริยสัจขึ้นหนึ่งทุกข์ว่าการเกิดมาในโลกนี้มันเต็มด้วยความทุกข์ไม่มีความสุขทุก์จะมีขึ้นมาได้เพราะอาศัยร่างกายอย่างเดียวที่ความหิวจะมีได้ความหิวมันทุกข์เพราะมีร่างกายความหนาวเกินไปร้อนเกินไปจะมีได้เพราะร่างกายความป่วยไข้ไม่สบายจะมีได้เพราะร่างกาย ความพัดพลาดจะของรักของชอบใจจะมีได้เพราะร่างกายความตายจะเกิดขึ้นเพราะมีร่างกายคือในเมื่อเรามีร่างกายอย่างนี้มันก็มีทุกข์ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าเตสังบูปสมโมสุขหขันัืนแปลว่ากายเข้าไปสงบกายนั่งเชี่ยวเป็นสุขถ้าเราต้องการมีความความสุขจริงๆล้วคือเราก็เป็นคนไม่มีร่างกายคือไม่มีความไม่มีร่างกายเป็นคน ไม่มีร่างกายเป็นสัตว์ไม่มีร่างกายเป็นเทวดาละนางฟ้าไม่มีร่างกายเป็นเป็นพรหมเราต้องการจุดเดียวคือนิพพานหลังจากนั้นขคทุกคนจับพระรูปประชมพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชัดเจนแจ่มใสแต่งกำลังเอาจิตใจไปตั้งว้ทถินิพพานคอยครูผู้แนะนําเวลาที่ครูมาซักซ้อมแนะนําอย่างนี้จะมีความผ่องใสามากมีการคล่องตัวอรบรนดาญาโยมพุทธบริษัทท,ทุกคน ตอนนี้ไปเขอญาติโยมทุกคนหันหน้าไปทางพระพุทธรูปตั้งใจเพื่อสมาทานศีลส,สมาทานป็นกรรมฐาน